คุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าลูกน้อยของเรานะคะ มีปัญหาติดโทรศัพท์มือถือมากเกินไป หรือว่าซนเกินไปจนเราไม่สามารถคุมเขาได้อยู่นะคะ วันนี้ Digital Kids ของเรานะคะ มีของเล่นดีๆมาแนะนำค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ 3D Instant Sticky Art หรือชุดทำสติกเกอร์ DIY นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าของเล่นตัวนี้นะคะ จะช่วยให้น้องๆนะคะ ได้ฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ยังได้ฝึกวาดรูปนะคะ แล้วก็สนุกสนานไปกับการทำสติกเกอร์อีกด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะมีเลือกกันทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็จะมีเป็นสี glitter นะคะ กล่องสีม่วงแบบนี้ ส่วนอีกแบบนึงนะคะ จะเป็นสีพาสเทลนะคะ ก็จะเป็นกล่องสีพาสเทล ส่วนสีที่เรานำมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นกล่องสีม่วงกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราอุปกรณ์ข้างในกล่องเลยดีกว่า อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีหลอดสีพาสเทล 9 สี สมุดแม่แบบการ์ตูน ถุงรองสำหรับวาดรูป ไม้เกลี่ยสีและที่แซะสติกเกอร์ ลวดหนีบกระดาษ สมุดแม่แบบการ์ตูนอันนี้นะคะ เขามีมาให้หลายลายมากๆเลยนะ น้องๆสามารถเลือกวาดได้ตามใจชอบเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการวาดกันนะคะ วิธีการวาดนะคะ ให้น้องๆเลือกแบบที่ต้องการมาก่อน1แบบ จากนั้นนะคะนำถุงรองวาดรูปมาสวมทับแบบนี้ ต่อไปนะคะ ใช้ลวดหนีบกระดาษมาหนีบไว้ให้เรียบตึง ต่อไปค่ะนำสีน้ำตาลนะคะ มาตัดเส้นก่อน ในขั้นตอนนี้นะคะ น้องๆไม่จำเป็นต้องวาดตามแบบก็ได้นะคะ สามารถวาดรูปอื่นได้ตามใจชอบเลยค่ะ จะได้ฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์ไปในตัวด้วย จากนั้นนะคะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งสัก 10-15 นาที เมื่อแห้งดีแล้วนะคะ ต่อไปเรามาลงสีกันค่ะ เมื่อลงสีเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ปล่อยทิ้งไว้จนกว่าจะแห้ง ต่อไปเดี๋ยวเรามาแซะสติกเกอร์กันค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ น้องๆต้องค่อยๆแซะสติกเกอร์ออกมานะคะ ถ้าเกิดน้องๆแซะแรงเนี่ย อาจจะทำให้เขาขาดได้ ข้อควรระวังนะคะ หลังจากที่สติกเกอร์แห้งดีแล้วนะคะ น้องๆต้องรีบแกะออกมาทันทีนะคะ ถ้าเกิดน้องๆปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ย เวลาแกะนะคะ จะแกะออกค่อนข้างยากมากๆเลยนะ จ้าดาเสร็จแล้วค่ะกระปุกน้ำ DIY ของเราสำหรับใครที่สนใจเจ้า 3D Instant Sticky Art ตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าที่เพจ Facebook ของ Digital Kids Academy ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยนะคะ ช้าหมดอดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย